มาครับสวัสดีด้วยแล้วกันครับสำหรับมิตรรักคอบอลทุกท่านครับนักทำกำไรทุกท่านครับต้องบอกว่าสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมาติดในเรื่องของภารกิจครับก็อาจจะไม่ได้ลงคลิปไว้ให้ครับแต่สำหรับวันนี้จัดไปสามผลงานจัดมาให้แล้วครับต้องบอกได้เลยครับเราเปิดหัวกันที่คู่แรกศึกบุนเดสลีกาเยอรมันครับสำหรับในด้านของมึนเซนกัดบัตรพบเจอกับ อาร์ บี ไลซิกและต้องบอกในคำเดียวเท่านั้นครับว่าคู่นี้ผลงานในการเคยเจอกันมาในนัดล่าสุด ย้อนกลับไปเลยครับต้องบอกว่าเป็นในทางด้านของมึนเซนกัดบัตรตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า เดือน สาม ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นมึนเซนกัดบัตรนี่แหละครับที่เอาชนะในทางด้านของ อาร์ บี ไลซิกไปสามตุงและเชื่อหรือไม่ครับว่าสำหรับคู่นี้เจอกันทีไรมักจะจบต่ำเต็มเกมครับ บอกได้คำเดียวจากห้านัดหลังสุดที่ผ่านมาเนี่ยไปจบเต็มเกมถึงสี่เกมแล้วต้องบอกว่าณเวลานี้มึนเซนกัดบัตรค่อนข้างที่จะฟอร์มชัดเจนนี่ครับพวกเขาเนี่ยนะฮะเก็บชัยชนะมาครับต้องบอกว่าหนาแน่นครับนะฮะสองเกมติดๆและเชื่อหรือไม่ครับว่าสำหรับในด้านของ อาร์ บี ไลซิกก็ร้อนแรงเช่นกันคู่นี้อาจจะเบียดผมให้เบียดเบียดกันเลยครับพี่ๆครับเบียดเลยครับจะเฉือนกันแค่ประมาณสองตุง เนี่ยให้มองที่ อาร์ บี ไลซิก ว่าจะไม่แพ้ในทางด้านของมึนเซนกัดบัตรเป็นอย่างน้อยครับ นี่คือศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันหนึ่งตัวที่จัดให้หน้าช่องสำหรับวันนี้คู่ที่สองเนี่ยไปดูการโชว์เซเรียอาอิตาลีสำหรับในทางด้านของโคโมเจอกับซัสโซโร ต้องบอกว่าณเวลานี้โคโมไม่ธรรมดาครับ ฟอร์มร้อนแรงครับล่าสุดเนี่ยนะเจอกันมาวันที่ ยี่สิบห้า เดือน เก้า ปี สองพันยี่สิบห้า จบที่โคโมครับที่เอาชนะในด้านของซัสโซโรไปสามประตูต่อศูนย์เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเทียบกันในเรื่องของฟอร์มสามนัดหลังสุดโคโมไม่เคยพลาดท่าพ่ายใครครับ ถ้าไปดูในทางด้านของซัสโซโรต้องบอกว่าห้านัดหลังสุดที่ผ่านมาเก็บชัยสองหลุดแพ้ไปสองเสมอไปหนึ่งวันนี้ไม่มั่นใจครับว่าซัสโซโรจะบุกมาเยือนโคโมแล้วเก็บชัยไปคู่นี้ขึ้นดอยเต็มเกมแล้วให้ไปในทางด้านของโคโมครับไม่แพ้ซัสโซโรเป็นอย่างน้อยครับจัดไปครับคู่ที่สามครับเกตาเฟ่ราลิกาสเปนพบเจอกันกับในทางด้านของเอลเช่ คู่นี้ต้องบอกว่าเฮดังๆก็คือในทางด้านของเจ้าบ้าน วันนี้เกตาเฟ่ได้กลับมา เล่นในบ้านครับแล้วต้องบอกได้เลยว่าผลงานเนี่ยออกทะเลไปสองนัดหลังสุดสามนัดก่อนหน้านั้นเกตาเฟ่ทำได้ดีเก็บชัยหมดเลยเพิ่งจะมาพ่ายสองนัดติดๆครับก็พ่ายให้กับมายองก้าหนึ่งตุงนะครับและล่าสุดไปพ่ายให้กับแอตเลติโกมาดริดนะครับหนึ่งตุงเช่นกันแต่วันนี้เจอกับเอลเช่มองว่าไม่พ่ายครับ มองไปที่เกตาเฟ่ครับสามตัวนี้เน้นตัวไหนมากที่สุดเดี๋ยวจัดไว้ให้ครับแต่ที่แน่ๆใครอยากได้ signature เพิ่มเติมหรือชุดโครงการเนื้อสามารถที่จะไปหากันได้ในขับของเราครับในโกมินิกครับณเวลานี้ต้องบอกว่าลั่นครับเปิดใจครับ แอท แซด ที เก้าห้า แล้วเจอกันครับ